นี่นะคะกำลังจะเข้าไปถ่ายรายการนะคะ แต่ว่านี่วันนี้ไม่ได้กินนี่เลยช่วงนี้นะคะ ดูแลรูปร่างนะคะ เคล็ดลับเลยคือชาเม่ไซเอสพลัสนะคะ นี่เรามาทานคู่กับ วีคอล นะคะ ที่เป็นไฟเบอร์สูตรพิเศษของชาเม่นะคะทำไมสองตัวนี้ต้องทานคู่กันนะคะ เพราะว่านี่จริงๆแล้วถ้าจะในส่วนของดูแลรูปร่างเนี่ยอ่ะชาเม่ไซเอสพลัสแบบนี้นะคะ เราก็จะทานกันง่ายๆ วันละเพียงหนึ่งซองมาก อ่ะหนึ่งซองมากเลยคือบล็อกได้มาก burn ได้มากนั่นเองนะคะ เพราะว่าสูตร plus เนี่ยจะเป็นสูตรที่สารสกัดมากกว่าปกติ สูตร original ถึงสามเท่าด้วยกัน กินง่ายๆอย่างนี้ อืม จบเลย ยิ่งออกกำลังกายก็ยิ่งช่วย burn ด้วย เพราะว่าอันนี้มีทั้งราสเบอร์รี่คีโตนนะคะ มีทั้ง L-Carnitine นี่จะช่วย burn ได้ดี แล้วก็การดูดซึมเนี่ยง่ายเลย เพราะว่าหนึ่งซองสารสกัดเยอะมาก แล้วก็ดูดซึมได้ไวมากนะคะ แต่ปกติแล้วถ้าแนะนำให้ทานเนี่ยนะคะ คือควรจะดื่มน้ำเปล่าตามทานลงไปด้วย เพื่อให้สารสกัดกระจายได้ดีขึ้น แต่เรามาเอาน้ำเปล่ามาบวกเป็นกับการทานไฟเบอร์ตัวนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่า วีคอล เนี่ยนะคะ มีคนถามเยอะมากว่า เอ๊ะ ถ้าแบบอยากจะแบบเอ่อทานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เห็นผลมากขึ้น เพราะว่าหลายๆคนเนี่ย ถ้าเคยทานแบรนด์ต่างๆในท้องตลาดมาเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ คือทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าด้วยความเป็นสารสกัดธรรมชาติของตัวชาเม่ไซเอสพลัสเนี่ย เขาก็จะทำงานอย่างเป็นธรรมชาติมาก ฉะนั้นแล้วแนะนำให้ทานตัวชาเม่วีคอลนี้ก่อน เพราะว่าจะได้เป็นการเหมือนล้างลำไส้ให้สะอาด แล้วก็จะทำให้การดูดซึมสารอาหารต่างๆ ไม่ใช่แค่เพียงตัวนี้นะคะ ทานอะไรไปมันก็จะดูดซึมได้ดีขึ้นด้วย อันนี้ก็จะทานง่าย แล้วก็หน้าตากล่องเป็นแบบนี้นะคะ ชาเม่วีคอล จะมีน้องคนสวยคนนี้ยืนอยู่นะคะ นี่ ตัวนี้เนี่ยคือมันจะมีทั้งต้องบอกว่าเป็นทั้ง wheatgrass นะคะ แล้วก็คือมีไฟเบอร์ที่เพียงพอต่อการรับประทานเนี่ย ต่อหนึ่งวันนี่คือพอเลย กินเพื่อ reset ระบบนะคะ เป็นรสเมลอนทานง่าย แล้วก็นี่ใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยบล็อกช่วย burn จบเลย คู่กันสวยเลย อืม ชอบมากอะ กินง่าย ไม่เหม็นเขียว คนที่กินผักไม่เก่งนี่กินได้เลยนะคะ เหมือนกินน้ำผลไม้เลย กินให้หมดแก้วเลย อืม กินหมดแก้วก็อิ่มมากเลยนะคะ อืม คู่นี้ปังแน่นะคะ สนใจก็ลองติดต่อตัวแทนจำหน่ายดูนะคะ แล้วก็หรือว่าไลน์มาถามที่ชาเม่ก็ได้นะคะ ถ้าอยากจะถามรายละเอียดเพิ่มเติมใดๆนะคะ คู่นี้รับรองปังแน่นอนค่ะ จะกินให้หมด ต้องทำได้ เนี่ย ฟิน ไป บ๊ายบาย